สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายการขมิบฮาวันนี้จะพาทุกคนมาฮากับวีรกรรมสุดแสบแบบเก่งๆของแก๊งขมิบก่อนอื่นเลยเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
สวยนั่นแหละ ฉันเนี่ย ฉันน่ะ ทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้ พี่ใจเย็น
ทำไม
เดินไปนะโต๊ะสี่
เออ
โต๊ะให้ตรงกันหนึ่งสองสามแค่เนี้ยพี่แจ้งตำรวจทำไม
สงสารมันอะ
พี่คะ แอบชอบมาตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นแฟนกับหนูนะ
เห็นหนูเงียบๆฟาดเรียบนะคะเห็นหนูเงียบๆกิ๊กเรียบนะคะ นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะจะบอกให้ โอ้ยแอบแรงอ่ะเรามาดูสถานการณ์อันแรกกันเลยดีกว่าไหมคะกับเรื่องเป็นแฟนกันนะโถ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 น่าสงสารน้องขมิบสาวน่ารักของเราเหลือเกินนางเกิดอยากมีแฟนขึ้นมาแม่สาวขมิบของเราจึงวางแผนจีบผู้ชายซะเองเราไปดูกันว่าปฏิกิริยาของคนแถวนั้นจะมีสีหน้ายังไง เราไปชมเป้าหมายแรกกับพ่อหนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยเนี่ยรอตั้งนานเนี่ยขอขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมสองนาทีขอพูดหน่อย
ทำอะไรฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำอะไร
คือว่าเราแอบชอบเธอมาตั้งนานแล้วอะ
เฮ้ยน้องฉันกล้าหนูโอ๊ยแม่สาวขมิบนางช่างไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเอาซะเลยฉันไม่บอกรักผู้ชายนะด้านๆอย่างเงี้ยเจ๊รับไม่ได้นะคะ
จริงๆไม่ถามเรื่องแฟนไม่อยากรู้ว่ามีแฟนไหมแต่ขอเป็นกิ๊กเลยได้ปะ
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่พี่อัดวิดีโอตรงไหนหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้อ่านเลย
เป้าหมายของเราเริ่มระแวงกับพฤติกรรมของแม่สาวขมิบของเราแล้วแอบซ่อนกล้องไว้ตรงไหนเนี่ย
จริงๆ คือแบบมารออยู่ตรงเนี้ยเออก็ไม่รู้แบบเห็นไงเห็นว่าลงมาจากอาคารอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรีบรีบรีบมาแถวๆเนี้ยคิดว่าน่าจะเดินแถวๆเนี้ยแหละ
แม่สาวขมิบของเราไม่ย่อท้อเดินหน้าจีบต่อไป
อะไรอย่างเงี้ย
นางยังพยายามหน้าด้านอยู่นะคะ
ชอบมาตั้งนานแล้วจริงๆ จริงๆจริงๆแล้วตัวแล้วสรุปมีแฟนยัง
ผมไม่มีครับผมตอนนี้เอาเอางานก่อนเรื่องบอลก่อนผมเล่นอยู่ บี ซี เทโรศาสนะ
อ๋อ
ลี
โอ้โหรูปร่างดี
เหรอ
ต้องถึงถึงมีนบุรี
โปรไฟล์ดีเป็นนักกีฬามีสังกัดด้วยนะจ๊ะพี่คนเนี้ย
ถึงมีนบุรีหกโมงครึ่งนี้ขอเป็นแฟนเลยได้ปะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวผมรีบนะเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เขา
อุ้ย
วันหลัง
รีบอ่ะแม่สาวขมิบแกมีอะไรจะบอกก็รีบบอกพี่เขาไปสิ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปก่อนแล้วกัน เนี่ย จริงๆอุตส่าห์แบบรอตั้งนานแล้วอ่ะ เป็นกิ๊กก็ได้ ลองคบกันก็ได้ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหกสี่เก้าแปดแปดเก้าโอเคเมมไว้เลย
ครับครับเมมเมมไว้ก็ได้อะเมมไว้ก็ได้ครับ
<laughs>
อ่าเมมไว้ก่อนก็ได้
เออ ศูนย์แปดเจ็ด
เฮ้ยอะไรยังไงเนี่ยแกให้เบอร์เขาจริงๆใช่ไหมเนี่ยแม่สาวขมิบฮะ
ศูนย์แปดเก้าเจ็ด
เออเขาก็แกล้งๆขอเบอร์แกไปอย่างนั้นแหละ
นี่นี่ วิวิทำอะไรเนี่ย
คิดเหรอว่าเขาจะโทรหาแกฮะแม่สาวขมิบไม่ดูหนังหน้าตัวเองซะเลย
ฮะ โอ้โห อะไรนะคะ
ครับรีบรีบมาก
เอาเอาดอกไม้ไปด้วยค่ะเขารีบอ่ะ
โอ้โหเราไปจีบเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออก็พี่เขารีบปล่อยปล่อยเขาไปเถอะให้เบอร์แล้วก็ปล่อยเขาไ
เอ้าไปจีบอะไรพี่ดูมาจากไหนเนี่ยทำไมชอบ
เขามาจีบเหรอคะ
ป
เปล่าเปล่าเปล่าครับ
อ๋อ ตลอดตลอดเลยนะ
เป้าหมายของเรารีบปฏิเสธอย่างโดย
ให้เบอร์กันแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ผมตอนนี้ผม
ด่วน ฉันไม่ใช่แฟนแกนะ
รับเดี๋ยวผมรับไว้ก็ได้โอเค
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวเองมองกล้องก่อนมาจากรายการขมิบฮานะโอเค
ครับใช่ โอเคครับขอบคุณครับครับผมว่าต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับผมว่าต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
Okay.
โอเคค่ะ
Yeah.
เป้าหมายที่สองของเรา
เธอ
แม่สาวขมิบรีบเดินไปจู่โจมโดยทันทีเฮ้ยแกจะมาไม้ไหนอีกเนี่ยแม่สาวขมิบ
รีบไปไหนเปล่า มีอะไรจะบอกอ่ะเนี่ยเรายืนอยู่ตรงเนี้ยนานมากเลยอ่ะแล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
จะไปกินข้าวครับ
เหรอไปกินข้าวด้วยคนได้ปะ
โอ้ ยพี่ก็รีบไปกินข้าวแกจะไปกับเขาทำไมฮะ
มี มีแฟนยัง
แม่สาวขมิบปล่อยเขาไปกินข้าวเหอะ
จริงปะ เนี่ยยืนรอตรงเนี้ยนานมากอ่ะกว่าเธอจะเดินลงมาปกติเธอเดินตรงผ่านตรงเนี้ยบ่อยมากอ่ะแล้วคือก็รอ ไม่รู้ว่าเธอจะเดินมาหรือเปล่าวันเนี้ย
ว้า
โอ้ยเขินอ่ะจะบ้าหรือตัวเธอ
อืม แอบชอบมานานแล้วอ่ะ
โอ้
ฮะอะไรนะแกไปแอบชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นแฟนได้ปะ ขอเป็นแฟนอะ เร็วๆ เร็วเดี๋ยวมีคนเห็นนะ
เฮ้ย อยู่ดีๆมาขอเป็นแฟน
เป็นแฟนได้ปะ
จะบ้าหรือตัวเธอ
ทำไมอ่ะอย่าบอกนะว่ามี
ไม่ดีมั้ง
จีบ จีบคนอื่นอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูพี่กูสิยังกับบอยแบนด์แน่
เฮ้ยแต่เราแอบชอบมานานแล้วนะ
อ่าผมยังไม่เจอคุณเลย
ก็ที่เขาบอกไม่ได้อะเพราะเขาไม่เอาแกไงนางสาวขมิบ
ฮะ ก็เนี่ยก็แบบว่า เจอกันวันนี้ไงแล้วก็
ไม่ดูหนังหน้าตัวเองซะเลยนะนางไม่สวย
ลองคบกัน ได้ปะ
โอ้ คณะไหนเนี่ย
เฮ้ย ฮะ
คณะไหนครับ
สื่อสารมวลชน
สื่อสารมวลชนโอ้เยี่ยมเลย
ทำไมอ่ะ
กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
เฮ้ยนี่พี่โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย
จริงอ่ะ
ไหนไหนไหนกล้องอยู่ไหนไหนอย่าให้เจออย่าให้เจอกล้องอยู่ไหนเป้าหมายของเราเริ่มระแวงแม่สาวขมิบของเราจะทำยังไงต่อไป
จริง เออ ก็ลองคบกันก็ลองคุยกัน ได้ไหมได้ใช่ปะอ่ะงั้นเอาไปเลย
ฮะฮะ
แล้วคืนนี้เนี่ย
อะไรนะพี่
ไม่คืน
นี่ยอมคบกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยเลยนะ ไปกินข้าวด้วยเลยนะ เอาเบอร์ไปปะ
เดี๋ยว อีวิ
ทำไมอ่ะ
วิ โอ้โห
หน้าม้าขมิบของเราเดินมาขัดจังหวะทำไมเนี่
เพิ่งจะแปลงเพศไม่ได้ทันเสร็จเนี่ย
ยเห็นไหมนางสาวขมิบของเราเกือบละเกือบเคิมตามละ
มาจีบผู้ชายอีกแล้ว โหยบ้า ไปถึงร้านได้ขนาดนี้ฮะ
อะไรแปลงแปลงเพศอะไร
ไม่เข้าใจเลยเนี่ย นี่เขามาจีบเหรอคะ
อ่าฮะ
อือตลอด
อะไรอ่ะ
ทำไมถึงแรดขนาดนี้
อะไรของพี่เนี่ยมาตัดบทหนูตลอดเลยทำไมทำไมทำไมต้องมาตัดบทหนูตลอดเลย
ไม่ได้ไม่ได้วิ มันเป็นคนอย่างนี้เนี่ยไปจีบผู้ชายคนอายบ้างไหมเนี่ยคะฟ้าดินเนี่ยฮะ
ไม่อายไม่อายดูสิเนี่ยเขารับดอกไม้หนูแล้วเนี่ยเขาจะมาเป็นแฟนหนูแล้วเนี่ยเห็นไหม
คุณพระคุณเจ้าตกลงตอบตกลงแล้วเหรอคะ
ฮันเน่ มีเกาะแขนด้วยนะ เผลอไม่ได้เลยนะแม่สาวขมิบ
เห็นไหมได้ด้วย
ตอบตกลงด้วย โอ้ย
เห็นไหมเขาตอบตกลงแล้วด้วยอ่ะ
นี่ มึงนี่มันสวยจริงๆเลยนะ
เออแน่นอนอ่ะ
เอาสรุป
พี่คิดดีแล้วเหรอ
นี่พวกแกไปเป็นแฟนกันตอนไหนเนี่ย
นะคิดดีแล้วใช่ไหมคะคิดดีแล้วใช่ไหมเห็นไหมเห็น
ฉันยังไม่เห็นรู้เลย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
ไหม
เออดูหน้าตาพี่เขางงๆตาลอยๆนะ
ลองดู อ๋อโอเคงั้นลองอย่าลืมนี้แล้วกันนะอย่าลืมมาดูรายการขมิบฮาด้วยแล้วกันนะคะจากรายการขมิบฮา
นี่แกไปทำของใส่พี่เขาหรือเปล่าเนี่ยแม่สาวกระเม บ
อ่า
ค่ะ มองกล้องหน่อยเร็วมองกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้องหน่อยเอ๊ะขอบคุณนะคะแฟนใหม่แฟนใหม่
กล้องไหนบาย
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่เพิ่งเลิกเรียนป้าหรือว่ายังไงอ่ะ
เรามาดูพ่อหนุ่มคนต่อไปกันเลยดีกว่าค่
ก็เลิกได้
อ๋อพอดีว่า
ะ อุ๊ย
รอนานแล้วอ่ะ
หล่อไม่เบาเลยนะเนี่ย
มารอเธออ่ะ
รอรอ
ใช่
รอ
อยากรู้จัก
มารอใครนะแล้วมารอทำไมเรารู้จักกันเหรอ
ชื่ออะไรคะ ชื่อเจ
อ้าวงงกันใหญ่แม่สาวกระเมบ
เราจะไม่ถามนะมีแฟนหรือเปล่า แต่ว่าขอจีบได้ป่ะ
เล่นเล่นอะไรปะเนี่ยเล่นอะไรปะเนี่ย
เปล่า เปล่า
เฮ้ยเล่นอะไรกันปะเนี่ย
เราไม่ได้เล่นจริงๆเราดักมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะแต่ว่า
หน้าตาของเป้าหมายของเราเริ่มระแวงอย่างหนัก
หาตัวไม่เจอแต่ว่าเพิ่งมาเจอเนี่ย
แต่เราก็หา
แล้วไปเห็นเราที่ไหนอะ
ก็เห็นแถวเนี้ย
กัน จนเจอโอ๊ยทุย
เชื่อเหรอ
ไม่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้
ก็เนี่ยเราเป็นพวกพิสดารก็อย่างเงี้ยแหละเออ
ก็ก็ได้
เออรู้ตัวก็ดีแล้ว
เป็นแฟนได้ใช่ป่ะ
ก็ คุยก่อนก็ได้ป่ะ
เออ
เออเฮ้ยชักเริ่มเข้า
จริงป่ะ
ก็ก็เราก็ไม่คือไม่เราไม่ไม่ได้อะไรเรื่องแบบนี้ไงเราเฉยเฉยไงเฉยเฉยไงเฉยเฉยไง
ทาง ก็บอกแล้วไงว่าพี่เขาเฉยๆไง
ไม่มี
เฉยๆอะกับเรื่องความรักอะแกเข้าใจไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วคิดจะมีแฟนป่ะ
ยังตอนนี้ยังนะ
เหรอแล้วถ้าเกิดว่าเราคุยไปด้วยแล้วจะเป็นแฟนกับเราปะเนี่ย
ถ้าคุยแล้วโอเคก็เป็นอ่ะ
ถ้าคุยเข้าใจก็โอเคเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหวังว่ะแม่สาวขมิบ
อ่างั้นเอาดอกไม้ไปเราอุตส่าห์ หาดอกไม้มาให้ ชื่อเจใช่ป่ะ
ชื่อเจ
อยู่ปีหนึ่ง
แน่แน่ชวนคุยชวนคุย
อยู่ แล้วอยู่ที่ไหน
นี่แกจะลงหลักปักฐานกับเขาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อย่าอย่ารู้เลยว่าอยู่ปีไหน ชอบคนแก่ปะล่ะ
ใครเขาจะชอบแก่ๆแบบแกล่ะแม่สาว
ไม่ไม่มีปัญ
โอ้โหไอเราก็ว่าดอกไม้หายไปไหน
ขมิบ
นี่มึงมาขโมยมาจากห้องอาจารย์เหรอเนี่ยเขาจัดการกันอยู่มึงเห็นไหม
ว้าย หนังหน้ายังกระปลวก
อีนี่มันโรคจิตจริง
และแถมยังมีนิสัยขี้ขโมยอีกเหรอคะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ยอุตส่าห์เอาดอกไม้
ๆเนี่ยดอกไม้มาทำอะไรเนี่ย
รับไม่ได้จริงๆ
ก็เอามาให้ผู้ชาย
เอามาจีบพี่เขาเหรอ โอ้ตายแล้วคุณพระคุณเจ้า
จีบ พี่พี่บ้าอะไรล่ะน้องรุ่นน้อง
เขาเป็นอ๋อแล้วน้อง
เออ
อ๋อจีบกันอยู่เหรอคะ
อืม
โอ้ตายแล้วขอโทษที
แล้วทำไมต้องมาขัดจังหวะด้วยอ่ะ
อืม
เนี่ยกำลังจะให้เบอร์เขาเลย
นางกำลังฟินเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย
เขาชื่อเจ
หน้าม้าของเราจะมาทำไมเนี่ยขัดจังหวะจริงๆ
อ๋อชื่อเจเหรอคะ เพื่อนชอบเพื่อนพี่เหรอ อ๋อคือเขามาจีบ
กำลังกำลังจะคบกันอยู่แล้ว
ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้แล้วดอกไม้ไปคืนอาจารย์เขาเลย
คืนทำไมก็เอามาแล้ว
โอ้ตายแล้ว
เอาไงก็เอาเถอะพี่
ให้เขาไปแล้ว
รีบๆตัดสินใจเถอะ
โอ้แล้วให้เบอร์กันยังอะคะ
ยังเลย
ตายแล้ว
เนี่ยศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดหกสี่เก้าแปดแปดเก้าค่ะ
พอพอพอเถอะ
อ่ะเอาเบอร์ตัวเองเบอร์อะไร
มองกล้องหน่อยค่ะมาจากรายการขมิบฮานะคะมองกล้องหน่อยเร็วรายการขมิบฮานะคะขอบคุณนะคะ
มองกล้องหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะขอบคุณเร็ว
อ่าบาย
คุยด้วยแป๊บนึงดิ รีบไปปะคะ
อ๋อพอดีพี่เขารีบไป
อ๋อ
เรามาดูเป้าหมายหนุ่มสุดหล่อคนสุดท้ายกันเลยจ้า
พอดีว่ามีอะไรจะบอกอะ อันนี้มาเป็นเพื่อนกันปะคะ
โอ้ยดูหน้าพี่เขาสิเหมือนไม่อยากคุยกับแกเลยอะแม่สาวกระเมบ
อ๋อเป็นรุ่นพี่ พอดีว่าแอบชอบมาตั้งนานแล้วอะ แอบชอบเธออะชื่ออะไรอะ
โอ้อยู่ดีๆก็มาขอเป็นแฟนจะบ้าแล้วเนี่ยฮะ
เต็ม อืมรู้จักด้วยได้ปะ ขอรู้จักอะเออขอเป็นแฟนเลยก็ได้
ไม่ไม่อะ
อ๋อมีแฟนแล้วเหรอ
ครับผม
ช่างเหอะ งั้นเราขอเป็นกิ๊กก็ได้ ทำไมอะ
ยังยังยังนางยังไม่จบยังจะขอเป็นกิ๊กอีกเหรอฮะ
โอ้ยเราเสียใจเนี่ย เราอุตส่าห์เอาดอกไม้มาให้อ่ะ
ไม่ดีมั้ง
อำปะเนี่ย
ไม่เอา
โอ๊ยแกก็รีบบอกพี่เขาไปสิว่าแกไม่ได้อามแต่แกคิดจริงใช่ไหมฉันรู้
แฟนเธอ คบมากี่ปีแล้วอะ คบมานานหรอไม่เป็นไรคนเราคบกันมานานก็เลิกกันได้
ไม่ไม่ดีกว่า
โอ๊ยแล้วใครเขาจะบ้าเลิกกับแฟนมาคบกับแกไม่น่าปลวกสาวขมิบ
ทำไมอะ มันไม่ดีอ่ะ อุ้ย งั้นรับดอกไม้เราก่อนแล้วก็ค่อยไปทิ้งข้างหน้าก็ได้
อ๋อไม่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวร้องไห้เลย
น้องคะ
ฮะ
ดอกไม้พี่ป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ที่วางไว้ตรงนี้เมื่อกี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะพี่มั่วแล้วค่ะ
ผมว่าไปเคลียร์กันเองนะคะพี่
ไม่พี่วางไว้ตรงนี้จริงๆน้องหยิบดอกไม้พี่มาให้ผู้ชาย
จะเอามา จะเอามาให้เขาค่ะ ใช่อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เล่หน้าค่ะ
ว้าย
พูดเลย
หนังหน้ายังกระปลวก
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ดอกไม้พี่ชัดๆ
และแถมยัง
อ๋อ
เลยเมื่อกี้
มีนิสัยขี้ขโมยอีกเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่
เนี่ยรับไม่ได้จริง
ดอกไม้เราปะ
เฮ้ยของเขาเนี่ยเขาถืออยู่
ๆเฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งกับผมผมไม่
เอ้าดอกไม้พี่วางไว้เมื่อกี้ของแฟนพี่ให้มา
โอ้ยไม่ใช่แล้วค่ะ
เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อ้าวยังไงเนี่ยเราสองคนขโมยดอกไม้พี่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ขโมยค่ะไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยมองกล้องหน่อยค่ะจากรายการขมิบฮาค่ะ
ว่าแล้ว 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 ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอ๊ยแม่สาวขมิบแกพาฉันมาเล่นอะไรเนี่ย
จริงๆไม่ถามเรื่องแฟนแอบชอบมานานแล้วอะ
ใครเขาจะเอาแกเป็นแฟนดูหนังหน้าตัวเองซะบ้างจะบ้าตายกับแกเนี่ยแม่สาวขมิบ
เป็นแฟนได้ปะ
ส้วมส้วมส้วมเธอทำให้ส้วมเต็มเอ้าส้วมส้วมส้วมเธอทำให้ส้วมเต็มอี เรื่องขมิบฮาของเราวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับส้วมเราไปดูสถานการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะกับเรื่องทิชชู่ติดตูด เมื่อพ่อหนุ่มขมิบของเรามีทิชชู่ติดก้น เราไปดูกันว่าปฏิกิริยาของคนแถวนั้นจะเป็นอย่างไร
เอ้าพี่ กระดาษทิชชู่ ติดตูดอยู่เลยออกมาจากห้องน้ำไม่เช็คเลยนะไอ้ทุเรศ
บ้า ไหน
มาแล้วค่ะพ่อหนุ่มขมิบร่างยักษ์ของเรา
เอาพี่
อุ๊ย ก้นพี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
พี่คะ พี่
ก็ทิชชู่ติดตูดมันยังไงล่ะคะน้อง
ทิชชู่ ทิชชู่ติดตูดอะ
บ้าไม่มีนะคะ
โหอีอ้วนนี่แกไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่จับพื้นอะมันปิ้ว
ไหนคะ
ติดยาวขนาดนี้เป็นหางว่าวเลยนะแก
เลย
น้ำมาค่ะไม่รีบ
โอ้ยดมหน่อยไหมอะ
นะคะเข้าไปอีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ เช็ดอีกรอบหนึ่งค่ะมันไม่นั่นค่ะ
พี่คะพี่พี่ทิชชู่ติดตูดค่ะ
อันไหนคะ ไหนคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยหันไปหาเขาหันไปหาเขา
ไหนอะคะ
ทิชชู่ข้างหลังอะค่ะพี่
พี่เข้าห้องน้ำ
ทิชชู่ข้างหลัง
อ๋ออ๋อ แต่แล้วพี่เข้าห้องน้ำพี่รีบอ่ะโทษทีนะคะ
เออฉันว่าแกรีบไปเข้าห้องน้ำเหอะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดมดู
พี่ไปเช็คก่อน
ฉันอายเขาแล้วนะพ่อหนุ่ม
หน่อยไหม
ไม่เป็นไร
ขมิบ
ทมนะคะ
โอ้ยทิชชู่ยาวกว่านี้มีอีกไหมมีอีกไหม
เอาพี่คะพี่เสื้อแดงอ่ะ
อะไรคะ อ๋ออุ้ยตายแล้ว ลืมดูอะ
เฮ้ยเธอเธอเธอดูอีอ้วนหมีควายนั่นดิ
หาใครคะ
มีหางด้วยอ่ะเฮ้ย
เปล่าค่ะ เดี๋ยวรีบไปเช็ดใหม่
ไม่ใช่หางดิ
ค่ะ
นั่นเป็นทิชชู่นะแก มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นางเดินมาพร้อมกับหางของนาง เฮ้ย ไม่ใช่ นั่นทิชชู่นี่ น้ำมาขมิบของเราเริ่มปฏิบัติการ
พี่คะ พี่พี่เสื้อแดง
โอ้ยน้อง ถ้าจะมองขนาดเนี้ย
ลืมอะไรปะพี่
ขอแนะนำให้เข้าไปดูใกล้ๆเลยดีกว่าไหม
ฮะออกจากห้องน้ำลืมอะไรปะเนี่ย
เปล่านี่คะ
ตูดอะตูดอะ
เอาดูสินะขำขำหัวเราะหัวเราะกันใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ยพ่อหนุ่มขมิบ
พี่ใส่กางเกงแล้วนี่ โอ้ อ๋อ พี่ปะค่ะ
โอ้ยฉันจะสงสารหรือจะสมเพชแกดีพ่อหนุ่ม
รีบไปไหมอะ
หนึ่งออกให้หน่อยได้ไหม
ขมิบหมีควาย
แหมขี้ติดแล้วมั้งเนี่ย
อ่ะอันนี้พี่ฝากให้หน่อยแล้วกันเนาะ
โอ๊ยไม่เอาพี่ทิ้งเองมันขยายข้างหน้าพี่
เฮ้ยแก พี่เขามีทิชชู่ติดน่ะ
เอาพี่คะ
เราจะบอกเขาดีไหมเธอ
พี่เสื้อแดง
จ้ะ
ไม่ต้องบอกหรอกเธอ
พี่ พี่ทิชชู่
เพราะว่าปล่อยมันไปเถอะ
ลืมอะไรปะคะจากออกจากห้องน้ำลืมอะไรปะเนี่ย
พวกเราพวกเราดูสิรูปร่างน่ากลัวยังทำตัวน่าเกลียดอีกอ่ะ
เดี๋ยว ใครอ่ะ
โอ้ยขยะแขยงปาปาพวกเราไปกันเถอะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวภาพมันจะติดตา
อุ้ย อุ้ยเหม็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยสังเกตดูน้องนักศึกษาคนนั้นสิคะ
ปวดมากลืมเลยค่ะ แต่แล้ว
โอ้ยขำขำหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยทีเดียว
เราดมแล้ว ขอบคุณมากนะคะหนูเข้าน้ำใหม่ค่ะ
โอ้ยนี่แกรีบไปเหอะห้องน้ำเหอะแก
ตายแล้วลืมได้ไงเนี่ย
โอ้ยฉันจะอ้วกแล้วนะ
ตายแล้ว
ไปเหอะ
รีบอะค่ะ อ่ะฝากฝากทิ้งหน่อยได้ไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
โอ้ยนี่แกกล้าสาบานกับฉันไหมเนี่ยโอ้แกไม่รู้ตัวจริงๆฮะพ่อหนุ่มขมิบ
โอเคเดี๋ยวพี่พี่ในห้องน้ำเนาะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพี่พี่ พี่เสื้อ พี่คะ
ค่ะ ฝากทิชชู่เหรอคะ
ออกมาจากห้องน้ำอ่ะ
อ๋อเออ
ใช่ไหม
มาเรามาดูน้องๆนักศึกษากลุ่มนี้กันเลยดีกว่า ตัวเองตัวเองทิชชู่ติดก้นเขาอะเราจะบอกเขาดีไหมอะ ปะปะปะเต็งรีบไปเหอะ
พี่พี่คะพี่เสื้อแดงอ่ะพี่
คะ
พี่
เขาจะอ้วกแล้ว
เอาทิชชู่เหรอคะ มีทิชชู่ค่ะ อะไร อันไหนอะคะ อันไหนหนูมองไม่เห็นอ๋ออุ้ยอุ้ย
โหยนี่พี่กล้าดึงด้วยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
คุณพี่นี่ช่างใจดีกับพ่อหนุ่มขมิบของเราจริงๆ ว่าแต่ว่าพี่ไม่ขยะแขยงเหรอคะ
อุ้ยตายแล้วอือหือ ขอบคุณมากมาก
ดูดูมันทำ
ฝากทิ้งก่อนได้ไหม อ๋อ พอทีพอดีรีบค่ะแล้วพี่เข้าไปห้องน้ำ
นั่นห้องน้ำรีบไปเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ยฉันจะอ้วกแทนแล้ว
ขอบคุณค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะ
อายเขาไหมล่ะนะ
ขอบคุณนะคะ
แกรีบไปเอาทิชชู่ออกเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้องน้ำนั่นไป ฉันละอายแทนแกจริงๆพ่อหนุ่มขมิบยังยัง ยังมีให้ขมิบกันอีก ใครที่ซึ้งและฮาอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ ความฮายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับความฮาบวกความบ้าของแก๊งขมิบกันต่อไป แล้วเจอกันนะจ๊ะ
เอาไปไหนดีนะใบไหนดีนะ
เรามาพบกับสถานการณ์จริงแบบจัดหนักจัดเต็มที่จัดมาให้กันเต็ม steam กับเรื่อง
เออเฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยก็หยิบมาหมดเลยดีกว่า โอ้ยให้ใครเลือกให้ดีอะ
ใบไหนด
เดี๋ยวไปหาคนีช่วยเลือกให้ดีกว่า พี่ดู
เมื่อน้องขมิบสาวสวยของเราเกิดตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใช้กระเป๋าใบไหนไปเรียน
ดีโหเรียก
ด้วยความเพี้ยนของนางสาวขมิบ
บ้าเรียกบ้าของฟางเลยมั้ยเนี่ย
นางจึงหิ้วกระเป๋าทั้งหมดมาเรียน เราไปดูกันสิคะว่า คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเมื่อเห็นน้องขมิบของเราหิ้วกระเป๋าหลายใบ
ว่าจะเอาไปไหนมาเรียนเนี่ย
เรื่องเรื่องนึงเนี่ยเพื่อนพี่ซื้อกระเป๋าใบใหม่มาช่วยมันเลือกหน่อยสิเอาไปไหนดีอ่ะ
เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
ใส่ทั้งหมดเลยเหรอคะ
เออพูดถูกค่ะใบนี้ใบนี้ใส่กระเป๋าตังค์ใบนี้ใส่ลิปสติกใบนี้ใส่ทิชชู่
เลือก
มาแล้วค่ะกับเป้าหมายของเรา
นี่ค่ะ บอกเพื่อนว่าใบไหนสวยมันเลือกไม่ได้มันจะเอามาเรียนมันเลือกไม่ได้บอกมันทีใบไหนสวย
จะเอาไปไหนก็แล้ว
ใบไหน
คุณพี่ว่าใบไหน
แต่คุณ
สวยอ่ะ
สวยอะคะ
น้องเลยนะคะ
คือแบบว่าเอามาหมดเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเอาใบไหนมาเรียน
เหมาะกับมันอะ เหมือนคนบ้า ใบไหนดีคะคุณพี่
โอ้ยฉันว่านะหน้าอย่างแกแม่สาวขมิบ
ไม่รู้ว่าจะเอาใบไหนมาเรียนก็เลยแบบว่าห่อมาหมดเลยอ่ะ
ไม่เหมาะกับของพวกนี้หรอกแนะนำให้ใช้กระสอบป่านเลยดีกว่า
ใบไหนนะ
ใบนี้เหรอคะ
มะ
ใบนี้เหรอคะ
เออดูเหมาะกับเธอนะ
เหรอ
ขอบคุณนะคะ
นี่มันดีที่สุดแล้วใช่ไหม
หน้าอย่างแกใช้ใบไหนก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
ก็คงดีกับหน้าเธอแล้วแหละ แหมแฟนแต่ละคนแซ่บสินะซื้อกระเป๋าให้คนละใบ
ใช่ ก็ไม่รู้ไง
โอ้ยแม่สาวขมิบนี่หน้าอย่างแก
แต่เลือกเถอะ
ใบไหนมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเอามาหมดเลย
มีแฟนกับเขาด้วยเหรอ
โทษนะคะตัวเองช่วยเพื่อนเขาเลือกหน่อยสิมันควรใช้ใบไหนอ่ะมันเลือกไม่ถูก
เออ
มันเอามาเรียนตั้งสี่ใบ
โอ้ยแล้วน้องเขาจะไปรู้กับแกได้ยังไงเอามาซะเยอะเลยนะกระเป๋าอ่ะ
เอามาเรียนสี่ใบอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเอาใบไหนมาเรียนอ่ะ ก็เลยห่อมาหมดเลย
เนี่ยสีขาวจบนะเข้าใจนะ
สีขาวเหรอ ใช่เหรอสีขาวสวยสุดเหรอ
เออน้องเขาบอกว่าสีขาวไงจบนะ
เออมันเอามาเรียนหมดเลยอ่ะมันบอกแฟนมันซื้อให้มันไม่อยากเลือก
เป้าหมายของเราคนนี้มาเป็นคู่ค่ะ
อืม
เธอเธอเธอ
เออเลือกให้มันหน่อยสิพี่พีแล้วเนี่ย
ไปเลือกให้เขาหน่อยสิ เลือกเองดีกว่าไหมพี่
เนี่ยแฟนซื้อให้ไงคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
จ้าไปโชว์ว่าตัวเองเยอะ
โอ้ยแกนี่ฮอตจริงๆเนาะ
ไม่ใช่
อันเนี้ยมาช่วยมาเลือกหน่อยสิคะไปไหนอ่ะ
เสน่ห์แรงจริงๆแม่สาวขเมบ
ไม่รู้ว่าจะเอาใบไหนคือแบบคือจริงๆแล้วมันมีอยู่บ้านอะประมาณยี่สิบกว่าใบอะแล้วคือจะถือมาให้พี่ดุ๊กเขาเลือกไง
อือหือ
ก็เลือกเลือกให้พี่เขาไปสักใบเหอะเราจะได้รีบไป
ก็เธอว่ามันไปไหนสวยเหรอ
ใบนี้เหรอ
ไปไหนอะคะเหมาะกับมันไหมอะ หน้ามันมันนอกนะอันนี้มันดูกุงๆไงไม่รู้อะ
โอ
โอ้ยก็น้องเขาบอก
้ย
ฮะ
แล้วไงว่าเอาใบนี้
โอ้ยนิดนึงได้ป่ะ
แกจะเอาอะไรอีกฮะแม่สาวขมิบเยายบ้านนอก
เยอะไหมเพื่อนหนูเยอะเนาะ สมไปนี้เนาะ
เยอะเหรอไม่เยอะนะนิดเดียวเองแค่สี่ใบเอง
เอามาขนาดนี้เลยเหรอทำไมไม่เลือกมา
ใช่
นี่ก็ต้องนานแล้วนะ
สักใบหนึ่งอะวิ
ไม่เอาก็ไม่รู้ว่าจะเอาใบไหนมา
แกยังเลือกกันไม่ได้อีกเหรอก็เลือกสักใบเถอะจ้าแม่สาวขมิบ
พี่ก็เลือกไม่ถูกหรอก
เอาใบไหนอะ
เนี่ยตัวเธอตัวเธอช่วยเพื่อนเราเลือกหน่อยสิมันเลือกไม่ถูกอะ
โอ้ย
ใบไหนเหมาะกับมันดีอะ
เอากระเป๋ามาจากบ้านตั้งสี่ใบนะจริงๆมีอยู่บ้านประมาณยี่สิบกว่าใบสามสิบกว่าใบอ่ะโอ้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาใบไหนอ่ะ
มันบ้าเนอะเอาไปไหนให้มันดีอะ
สีขาว
สีขาวเหรอนี่ไง
เออก็น้องเขาบอกสีขาวก็สีขาว
เหมาะกับมันเหรอคะ
เหมาะที่สุดแล้วใช่ไหม
ไงตามนั้นแหละแก
เออเออตามนั้นนะ
ไปไปไปน้องเขารีบไปละเห็นไหม
ก็บอกว่าแฟนเขาซื้อให้อีบ้าตัวเอง ช่วยเพื่อนคนเลือกหน่อยสิใช้กระเป๋าใบไหนดี
ใช่เนี่ยเขาอะเอามาตั้งเยอะตั้งแยะเลย
มันเลือกไม่ถูก
ไม่รู้จะเอาไปไหนมามาเรียนอ่ะก็เลยเอามาสี่ใบเลยจริงๆบ้านมีอยู่ยี่สิบสามสิบใบเลยอ่ะ
โอ๊ยกระเป๋าแกนี่เยอะได้อีกนะแก แม่สาวขมิบ
จริง
ใครใคร
จริงแล้วก็
มันบ้า
ช่างซื้อ
เลยเออ
บอกว่าแฟนมัน
กระเป๋าให้แกนะ
ก็เลยก็
ซื้อให้
ฉันอยากจะเห็นหน้าจริง
เลยเอามาอันเนี้ยแฟนใหม่ซื้อให้ อันเนี้ยแฟนเก่าซื้อให้ อันเนี้ย
แฟนเก่าเก่า
เก่าเก่าส่วนเนี้ยโคตรเก่าซื้อให้ไม่ฮะ
ๆเออนั่นสิแกจะเอากระเป๋ามาใส่อะไร
มันบอกว่ามันเนี่ยใส่กระ กระเป๋าตังค์
เนี่ยใส่กระเป๋า
เยอะแยะฮะแม่
เครื่อง
ตังค์เครื่อง
สาวขมิบ
สำอาง
สำอาง
ใบเดียวก็พอไหม
เสื้อผ้าบ้านผู้ชาย
อ๋ออะไรนะ
บอกมาเรียน
เอามาเรียน อันเนี้ยเอาไว้ใส่เสื้อผ้าไปบ้านผู้ชาย
เออนี่ตกลงแกมาเรียนใช่ไหมเนี่ย
เออ อะไรนะ ไป จะไปด้วยกันปะล่ะ
เห็นที่ตกรถตลอดอ่ะวิ
ไม่ต้องไปชวนคนอื่นเลยน้องเขาไม่ได้บ้าผู้ชายเหมือนแกนะแม่สาวขมิบ
สุดไปไหนดีอะให้มันใช้สักใบหนึ่งเถอะ สงสารมันอะ
อืม จริง
จริงมันบ้าปะล่ะ แล้วมันถือมามันบอกมันไม่
ไม่มีคนดีๆที่ไหนเขาทำอย่าง
เอา
กล้าเลือก
แกหรอก
หมาเอา
มา
แม่สาวขมิบแกมันบ้า
หมา เรามั่นใจอ่ะ เป็นสไตล์ของตัวเองอ่ะ
เนี่ยเขาเอามาใบเดียวเก๋ๆสวยๆเนี่ยมึงก็เอามาใบเดียวไหมอันเนี้ยจะเท่ไปแล้ว
เนี่ย ก็คนอื่น อุ้ยกระดุมหลุดอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย
เห็นไหมพี่เขา
ก็เป็นสไตล์เหมือนกัน
พี่เขายังเลือกให้แกไม่ได้เลย แต่ใบนี้สวยอยู่นะ
เฮ้ยแกแกเพื่อนสาวฉันว่าไปเหอะ
ใบนี้ไหม
อันไหนคะ
อีนั่นมันต้องบ้าแน่ๆเลย
ฮะ
เออ
อุ้ยกิ๊บนี่แหละกิ๊บเก๋สไลเดอร์
เออค่ะก็สีชมพูใบนั้นแหละค่ะแม่สาวขมิบ
เออถือใบเดียวจบจะบอลเลย
อุ้ยถือทำไมใบเดียวคนอื่นเขาถือกันแล้ว ถือเนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ย
เอาที่มึงสบายใจอ่ะวิ
เออก็เนี่ยแหละถืออย่างเงี้ย
ไปจะไปไหนก็ไปเลยนะแม่สาว
เออ
โอเค
ขมิบ ฉันอายแทนแกจริงๆเลย
คุณป้าเขาก็เลือกสีชมพูให้
สรุปสีสีนี้ใช่ไหมคะ สีชมพูนี้นะ
แม่เจ้ากระเป๋านางจะเยอะไปไหนเนี่ยฉันขอแนะนำให้แกนำกระเป๋าเนี่ยไปบริจาคนะจ๊ะแม่สาวขมิบ มุกขมิบหยิบมาฮะ เรื่องโต๊ะเบี้ยว
พี่มาตอยสวัสดี
สวัสดีครับมาไปไหนมาเนี่ย
แถวนี้อะพี่ชีวิตว่าง
โอ้ยว่างจัดเลยนะเรา
พี่มีอะไรถามนิดนึงได้ปะ
อืมว่ามาสิ
สมมติพี่อะมีร้านอาหาร
อุ้ยร้านอาหารเลยนะฉันต้องมโนตามไหม
เออ เออ
ร้านอาหารนี่โอเค
คนเยอะอะคนเต็มอะ
อืม
แล้วอยู่ ลูกค้าเรียกเก็บเงิน
อืม
มีหลายโต๊ะนะร้านพี่รวยอะ
อืม รวยไงอืม
โต๊ะหนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามไม่มีปัญหาพอโต๊ะสี่มามันเบี้ยวอะพี่
มันเบี้ยว
พี่ทำยังไง
เฮ้ยทำงี้ได้ไงวะ คนทำมาหากินจะมาโกงกันอย่างนี้ได้ยังไงสั่งของเต็มโต๊ะแล้วเกิดเบี้ยวขึ้นมาเออขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยเนี่ยทำไงขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นทำไม
เอ้าก็สั่งของเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วเกิดเบี้ยวขึ้นมาแจ้งตำรวจเลยไหม
แจ้งทำไม
เอาไหม เอ้า
พี่เจ้าของร้านปะ
เจ้าของร้านไงเจ้าของร้านเออ
พี่ใจเย็น
ทำไม
เดินไปนะโต๊ะสี่โต๊ะให้ตรงกันหนึ่งสองสามแค่เนี้ยพี่แจ้งตำรวจทำไม
เออ จับโต๊ะทำไมอ่ะหนึ่งสองสาม
ก็ก็โต๊ะสี่มันเบี้ยวไง
สรุปโต๊ะเบี้ยว
เออ
อืมตอนเนี้ยขึ้นเลยเนี่ยขึ้นขึ้นกว่าเดิมอีกเนี่ย
อะไร
เอาไหมอยากเบี้ยวบ้างปะ
อะไรอะพี่
หน้าไงเอาปะ
เอา
เออ
ไปแล้ว
แม่ มุกอะไรเนี่ยฮะ
ออฟฟิศขมิบฮา
บอสของเรานี่นะคะ ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะมาทำแบบทดสอบวัดระดับ
เรื่อง แบบทดสอบ
ไอ คิว อี คิว กัน คุณส้มมาพอดีเลย
อืมสวัสดีค่ะคุณวิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณส้มนี่แหละค่ะที่บอสของเรานี่นะคะได้เชิญมา ก็ยังไง ก็เชิญคุณส้มตามสบายเลยนะคะ ยังไงพวกเราก็ทำให้เต็มที่นะจ๊ะ ไปแล้ว
อ่ะคุณวิคุณจะไปไหนล่ะคะ
อ๋อ
คุณก็ต้องอยู่ทดสอบกับพวกเรานะคะ
ดิฉัน
ใช่ค่ะ
ดิฉันต้องทดสอบด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมดิฉันต้องทดสอบด้วยเหรอคะคุณส้ม
อ่าบอสของคุณสั่งมานะคะว่าทุกคนต้องได้รับการทดสอบภายในวันนี้
อ๋อเหรอคะ ในเมื่อ ระดับ อี คิว ไอ คิว ของฉันเนี่ยมันสูงปี๊ดอยู่แล้วนะคะ
อืมสูงปี๊ดนะคะนั่งเลยค่ะสูงปี๊ดค่ะ ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ ก็ดิฉันชื่อส้มนะคะก็วันนี้มาทำการวิจัยวัดระดับ ไอ คิว ของพวกคุณนะคะก็คำถามไม่มีอะไรมากค่ะสบายๆไม่ต้องเกรงนะคะคิดอะไรก็ตอบออกมาเลยอ่าเรามาเข้าคำถามคำถามแรกกันนะคะคำถามแรกนะคะขอถามว่าทำไมนกเมืองหนาวเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยจึงอพยพมาอยู่ในประเทศไทยคุณชื่อคุณอะไรคะ
มาตอยค่ะ
ค่ะคุณมาตอยตอบคนแรกเลยค่ะ
เอ่อก็อาจจะเป็นเรื่องการอพยพย้ายถิ่นเป็นวัฏจักรของนกอะค่ะซึ่งจะย้ายจากประเทศเมืองหนาวไปสู่ประเทศเมืองร้อนนั่นเองค่ะ
อืมคุณนะคะ
เอ่ออาหารก็จะหายากแล้วก็การฟักไข่นี้ก็จะลำบากค่ะเลยต้องย้ายมาอยู่ประเทศไทยนกพวกนี้ค่ะ
คุณล่ะคะ
ส่วนดิฉันคิดว่าเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศเมืองร้อนนะคะก็เลยอาจจะช่วยในเรื่องของความเป็นอยู่แหล่งอาหารแล้วก็การเตรียมความพร้อมในการฟักไข่ของนกในฤดูหนาวอะค่ะ
อืมคุณวิคะคุณคิดว่าไงคะ
นก นกมันก็ต้องบินมาสิคะ มันคงไม่เดินมาหรอกมั้งคะคุณส้ม
อืม
ถามยาก
อืมดิฉันไม่แปลกใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามข้อที่สองกันนะคะอ่ะในกรณีที่คุณไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ารถของคุณจอดอยู่ที่ชั้นสองแล้วเกิดอุบัติเหตุมีรถคันอื่นเนี่ยมาชนรถคุณคุณจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคะคนแรกตอบเลยค่ะ
อันดับแรกอาจจะเรียกประกันมาก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปลงลงไปเคลียร์พอลงไปเคลียร์ไม่ได้ก็คืออาจจะโทรตามแฟนนะคะ
อืมคุณล่ะคะคุณตอบเลยค่ะ
ค่ะ เรียกคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะแล้วค่อยโทรตามประกัน
อืม คุณวิคะคุณคิดว่าไงดีคะ
สวยแล้วแหละ ฉันเนี่ย ฉันน่ะ ทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้ แล้วรถดันไปชนชั้นสอง เฮ้ย อย่างนี้คงจะเคลียร์ยากอะสิ ตายแล้วสงสัยฉันต้องทำประกันชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยมั้งคะคุณส้ม
อืม
เคลียร์ยากก็แหละ
ดิฉันแนะนำให้คุณทำชั้น G ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ
อุ๊ย ขอบคุณมากเลยค่ะคุณส้ม หุยตายแล้วที่ให้คำแนะนำค่ะ
ถ้า ไอ คิว อี คิว ไม่สูงจริงๆนี่คิดไม่ได้นะคะ
โอ้ สูงปรี๊ดนะคะคุณส้ม
สูงปรี๊ดค่ะสูงปรี๊ด
ขำจนตกเก้าอี้กันเป็นแถวเลยใช่ไหมก็บอกแล้วไง ว่าแก๊งขมิบของเราไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ รับประกันเลยว่าต้องมีเรื่องฮาๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนในรายการขมิบฮาที่นี่ที่เดิม
ทำไมเดินไปนะโต๊ะสี่ โต๊ะให้ตรงกับหนึ่งสองสามแค่เนี้ย
สวยแล้วแหละฉันเนี่ย
แล้วพบกันนะจ๊ะนะจ๊ะ
ฉันน่ะทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้
หากคุณผู้ชมมีคลิปเด็ดคลิปฮาหรือคลิปบันทึกความซ่าที่จะมากระตุกต่อมขมิบของเราได้ อย่าเก็บไว้คนเดียว ส่งมาหาเราได้เลย คลิปไหนนะคะเลือกออกอากาศรับเงินรางวัล สองพัน บาทจากทางรายการ
โอ้โห
และมาร่วมสร้างความฮากับเราได้ตามการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับ
ถ้าหาก็ส่งมาเลย ลืมสวัสดีหรือเปล่า ฉันลืมนึกชั้นใต้ดินไปได้ยังไงเนี่ย อืม จริงๆ ปีเองสองปีก็เริ่มได้